คือลมนี่ยังแรงนะพี่นะ เฮ้ย มันทำอะไรวะ
哈哈哈哈哈哈
นี่ทำไมมันกลับใส่ขึ้นไปไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมมันใส่กลับขึ้นไปไม่ได้วะ เฮ้ย มันเริ่มแปลกละ เฮ้ย
哈哈
มันทำอะไรของมันแน่วะ นี่กี่ตา เฮ้ย เฮ้ย
这
ไม่ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย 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 อะไรวะ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านา RPFC ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนดีเล่นกับผีนะคนดูก็คลิปนี้นะ ผมก็จะพาพี่ๆมานอนกระต๊อบร้างนะหรือว่าบ้านร้างนะคนดูที่น้องใหม่ได้แบบโดนทำของใส่นะแล้วก็น้องใหม่ก็ได้มาเอาคืนนะแต่ไม่รู้ว่ามันยังจะอยู่อีกไหมคนดู ก็วันนี้ก็ผมก็ได้มาคนเดียวเป็นเช่นเคยนะก็รู้สึกว่าผมอยากจะมา ลองดีกับมัน ไม่รู้ว่ามันจะมีของดีอะไรใส่ผมนะแต่ผมก็มีของดีเหมือนกันที่ท่านฤาษีได้ปลุกเสกไว้ให้ผมนะเอาไว้ป้องกันตัวในยามเข้าป่านะคนดูนี่นะครับผมเป็นมีดนะมีดอาคมที่ท่านฤาษีปลุกเสกให้ผมนะคนดูก็คนนี้นะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมอยู่นั้นแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือขาดไม่ได้ที่ผมบอกพี่ๆไว้ว่าเมื่อเช้าอะ ที่ผม ว่าตอนนั้นนะผมว่าผมจะเอาประคำมาปลุกเสกให้นะคนดู ก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะไม่รู้ว่าจะเจอไหมวันเนี้ยถ้าผมจับได้นะเดี๋ยวผมจะเอาอาคมนะปลุกเสกแล้วก็ใส่คอมนะไม่รู้ว่ามันมีของดีแล้วป่ะนะคนดู ก็ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะเดี๋ยวผมจะเอามีดนะไปลองดีกับมันนะวันนี้ผมก็มาลองดีมันเลยผมพูดตรงๆเลยว่าจะมาลองของกับมันนะคนดูไม่รู้วันนี้จะเจอไหมคนดูก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปสำหรับผมนะคนดูก็อย่ากดข้ามโฆษณาพวกผมนะคนดูก็เพื่อเป็นการ support พวกผมนะไปเดี๋ยวว่าเราไปหากันเลยไปไปครับผมดู ว่าเลยผมพี่ไปครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะ คือไม่มีไม้กับไม่มีใครมากับผมนะ อยากจะมาลองของก็มาคนเดียวแม่ง วันนี้ถ้าเจอมันก็ดีนะ เจอมันก็ผมก็จะ ไปลองวิชามันแม่งเลย เพราะว่าผมแบบรู้สึกแบบ อยากจะลองวิชากับมันมากเลย ไป แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอมันไหมนะผมไป นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่า เวลาเที่ยงนะลมแรงมากมาถึงนี่ปุ๊บนี่คือลมแรงนะ นี่ไง อยู่กระต๊อบแห่งนี้แหละ เสียวเหมือนกันนะบอกว่าเข้ามาทีไรเนี่ยผมเสียวตลอดเลย ผมมารอบที่แล้วผมโดนมัน เล่นงานนะ เอาละนั่งก่อนนะ นั่งคอยดูนั่งคอยดูนั่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าวันเนี้ย เราจะเจออะไรนะพี่นะ ผมก็ พอสังเกตแล้วว่ามาถึงนี้ปุ๊บคือลมแรงนะ เหมือนมันมีต้นไผ่ล้มทับด้วยนะ แต่ผมบอกไว้ได้อย่างเลยว่าวันนี้ผมไม่กลัว คือไม่กลัวนะ เพราะว่าผมมีของดีมากับตัวเลยนะดู ท่านฤาษีได้ปลุกเสกไว้ผมแล้วว่าฤาษีบอกว่า มียามใดอ่ะให้เอามีดจะปักลงดินนะ ดูท่องคาถาแล้วปักลงดินนะคนดู แล้วมันจะมีใครเข้ามาไม่ได้นะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ผมมานะผมสังเกตได้เลยว่า มีอะไรบางอย่างแน่ที่จ้องมองผมอะ ลมก็แรงนะคุณผู้ชมมาถึงปุ๊บนี่ลมแรงหนาวเลยนะ ดูสังเกตสิ่งลมดิ มาถึงนี่ลมนี่แรงโอ้โห เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองผมอยู่นะ หนาวมากเลย ขนลุกด้วยดู คนลุกเลยนะ ขนลุกสู้เลยนะ แต่เรามาคนเดียวไม่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะแต่อีกใจคือมันอยากไปลองของกับแม่งไง เพราะมันทำกับเพื่อนใหม่ผมอะ ที่มัน จับหุ่นปั้นอะไรทุกอย่างเนี่ย ผมก็คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปที่ผมมาคนเดียวอีกครั้งหนึ่งนะในกระต๊อบนี้ รู้สึกแต่มันน่ากลัวอยู่นะคุณดู น่ากลัวมากๆเลย ผมว่ายังไงก็ไป เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมลองไปนอนเนี่ยว่า ผมว่ามีเหตุอันใดขึ้นนะ ปิดประตูกัน หรือว่าไม่ต้องปิดดีวะไม่ต้องปิดหรอก เอาไงดีวะ เสียงอะไรวะ โอ้ย นี่ก็เป็นมีดของหลวง มีดของท่านฤาษีที่ปลุกเสกให้ผมนะแต่ส่วนประคำเนี่ยที่ท่านอาจารย์ปลุกเสกให้ผมนะ เดี๋ยวผมว่าผมขอนอนงีบสักแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะเจอแล้วนะ แต่รู้สึกแบบเสียวๆเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่มีแล้วต้องกลัวแล้วแหละ หนาวเหมือนกันนะพี่ๆนะ รู้สึกหนาววังเวงเหมือนกันนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับผมไหมนะ นอนไม่หลับเหมือนกันนะ นอนไม่หลับนะ เสียงมันแบบวังเวงตลอดเวลานะ นอนเริ่มไม่ใช่แล้วพี่ ทำไมลมมันเริ่มแรงวะ ไปพี่ผมนอนเถอะสนใจ เสียงอะไรวะ ว่าแม่งเริ่มไม่ใช่แล้วครับพี่ ยิ่งนานแม่งลมแม่งยิ่งแรงขึ้น เฮ้ย ว่าแม่งเริ่มไม่ใช่แล้วดูดิ ผมขนลุกซู่เลยนะ ผมว่าเริ่มไม่ใช่ละ คือยังไงนะผมลอง ดูว่า คือ ผมได้เอามีดปักลงไปใต้ดินแล้วนะ นี่นะคุณดู ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ผมจะขีดเส้นตรงนี้ไว้นะ คือมันจะไม่มีอะไรเข้ามา ทำร้ายผมได้นะ ผมขอนั่งรอ ไม่รู้ว่ามันจะมาไหม ก็ทุกคนนะเมื่อกี้ผมก็ได้ดูนั่ง ขอตั้งกล้องก่อนนะ ก็พี่ๆนะเมื่อกี้นะ ผมได้นั่งดูเล่าๆนะ คือมันไม่มีอะไรเกิดมา ถามว่าวังเวไหมก็วังเวนะแต่คือมันไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่า ผมอะได้ ท่องอาคมแล้วก็ผมได้เอาอันนี้ ขีดเส้นแล้วนะไม่ให้เข้ามาได้นะ คือมันเข้ามาไม่ได้นะไอสิ่งที่มันจะมาทำร้ายเราคือมันเข้ามาทำอะไรไม่ได้นะ แต่ผมว่าน่ากลัวตรงนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ คุณดูลมนิ่งแรงมากเลยนะ แต่คือสิ่งที่แบบ ไม่รู้ว่าน่ากลัวนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยมึงอยู่ไหนเฮ้ย
เฮ้ยจุบ
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยบ
มึงอย่าเข้ามาเลยมึงเข้ามามึงโดนแน่ ผมมันเข้ามาไม่ เข้ามาไม่ได้นะคนดู หยุดนะเว้ย มึงหยุดนะเว้ย มึงเต็มแล้ว บอกมันมาดีนะ ผมไม่รู้มันหลอกหรือว่าอะไรนะ ดูมันเดินรอบบ้านเลยนะ เฮ้ยมึงทำอะไรวะ ดูดิ มันแปลกละ แต่ผมถ้าถามว่ามันเข้ามาได้ไหมเข้ามาไม่ได้นะคุณดู เพราะผมมีแน่ มีคนดีติดตัว
บ
ในแค่นี้เหรอ
เฮกิโล
ในกี่
เฮกิโล
你在哪里吧？
我到海底有。
ไม่ต้องยุ่งเลยนะ
没吧，没歪呢。
ถ้ามึงเก่งจริงมึงจุดไฟแช็กให้ดูหน่อยดิ น้ำบ้ามาสะจุดเก๋วะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
就给把下了，就给把去干吧。
เฮ้ยไฟแช็กผมหายพี่ โอ้โห เดี๋ยวเก๊ไปข้างนอกไม่มีแต่ตึกเหรอ
没了没了没了。
คนมาถามว่ามันอะบ้ามันเองนะ มันบอกมันเป็นคนนะคนจริงไม่ใช่พี่นะ แต่คือมันผิดไม่รู้มันทำอะไร โอเคทุกคน ไหนๆผมว่า ขอลองไม่ไปเอาไปเชิญมันแม่งเลยนะ แต่ผมจะลองเปิดบ้านให้มันดูกันนะ โอ้เดี๋ยวว่าหนูคนเดียวหนูคุยอะ หนูขอรอนะ จะลองเชื่อใจมันนะ ทุกคน มา โอเคไหมทุกคน ลองแล้วเนี่ย ไม่ต้องเข้ามาอ่ะ ลอง ผมขอขีดเส้นกันนะ เนี่ยผมลบไปเลยนะ เข้าไป เฮ้ย อยู่นี่เว้ย มันเข้ามาแล้วกูทำร้ายมันเว้ย มันมองไม่มองติดเลยวะ เพื่อนในบ้านมาสา เพื่อนในบ้านมาสาคิดว่าจะเควะ ทำอะไรมันวะ ไอชิโนพีโมแล้วจะเป็นไงนี่ อี มันทำอะไรของมันแน่วะ
Berhebo.
ไป
Berbiba.
ทุกคนคือมันขอดูมีดผมนะ
Ta.
เดี๋ยวผมจะลองให้ดูมีดนะถ้า เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันจับปุ๊บร้อนเลยนะมันทิ้งเลยนะ
Ababa.
ทุกคนมันทำอะไรวะ เฮ้ยพี่มันท่องอะไรของมันไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยถอดได้ไงวะ เฮ้ยคุณมันถอดออกมาได้ไงวะ แล้วเนี่ยปะเฮ้ย มันบ้ามาซา อี แล้วเนี่ยปะ อีมอนนี่คือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นใครกันแน่วะ คือมันฟันแขนตัวเองไม่เข้านะคนดู เฮ้ยปกตินี่คือถ้าฤาษีบอกว่าถ้าใครมันฟันนะเข้านะคุณดู ดูดิดูแขนมันดิ คุณดู ดู มันลมแรงมากเลย มาแบบ หรือว่าหมอผีวะ เฮ้ยมันทำอะไรกับมีดผมอะ เฮ้ยมันปลุกเสกเลยวะ เฮ้ยมันทำอะไรพิธีมันวะ มันท่องเลยวะ มันท่องอะไรของมันวะพี่ เฮ้ย มันกัดเลือดตัวเองเหรอ แล้วก็จะบ้ามาสะทีละ เดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย มันปลุกเสกแล้ว เหมือนมันจะปลุกเสกอะไรเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะ ทำอะไรมันวะ มันท้องอยู่นี่คือฝนฟ้าแรงมากเลยคือลมนี่อย่างแรงนะพี่นะ เฮ้ย มันทำอะไรวะ
哈哈哈哈哈哈
นี่ทำไมมันกลับใส่ขึ้นไปไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมมันใส่กลับขึ้นไปไม่ได้วะ เฮ้ย มันเริ่มแปลกแล้ว เฮ้ย
哈哈
มันทำอะไรของมันแน่วะ นี่กี่ตา เฮ้ย
ดู
มันทำอะไรไม่รู้ เฮ้ย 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 อะไรวะ นี่อะ มันทำอะไรของมันไม่รู้นะ
นี่
นี่คือมัน ทำอะไรของมัน คือไม่เข้าเลย
哈哈哈哈
เฮ้ย ผมคือมันทำอะไรมีดผมเลยนะดู คือมีดผมคมมากเลยนะดูดิ ดูดิ ดูดิฟันไม่เข้าอ่ะ ดูดิ ให้เลือดลอยเห็นปะ ฟันไม่เข้านะพี่ๆดูดิ ดู ดูดิ คือมีดผมคมเลยนะมีดผมอย่างคมเลยนะพี่ๆนะดูดิ คมจัดเลยนะแต่ฟันไม่เข้านะ มันมาอะไรดอนเนี่ย
ไม่ยัง
อ๋อทุกคนคือมันร้องของกับท่านฤาษีแล้วว่า ของท่านฤาษีมันแรงจริงหรือเปล่า
มาจริงยาบ่
ทุกคนผมว่า เอามาเลยไหม เลยเดี๋ยวกูทำท่องหายตัว เร็ว เดี๋ยวกูแบบทำทรงตกใจปุ๊บปุ๊บฮ่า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 เป็นไงนะเจอแบบว่า
ไปทางเนี้ยนะ อะไรวะ
เย็น เธอคีเฮ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วคนดูไปผมว่าผมรีบกลับไปมั้งเนี่ย คนคือมัน อะไรมันวะไปทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรกับมีผมนะคนดูไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม